สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปซื้อเครปญี่ปุ่นนะครับ เครปรถตู้ครับ อยู่อำเภองาวก็จังหวัดลำปางนะครับ เป็น ข้างเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ปากทางบ้านพร้าวนะครับ ทางขึ้นที่จะไปปงเตาหรือว่า ทางขึ้นจะไปแม่ห้างหรือว่าแม่แป้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ไฟแดงที่ แยกอำเภองาวนะครับ ป้อมนาแกนะครับเขาเรียกว่าประมาณนี้ ตอนนี้ออกตัวไฟแดงก็ระยะทางก็จะประมาณอยู่ที่ 6 โลถึง 7 กิโลนะฮะ ที่เราต้องขับรถไปหรือว่าใครที่จะผ่านไปทางพะเยานะครับ ก็แวะได้นะ แวะหา เครปรถตู้ได้นะครับ ไปสั่งซื้อได้ครับ มีที่จอดรถครับ แม้จะเป็นรถยนต์หรือว่ามอไซค์หรือก็10ล้อก็จอดได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังขับผ่านไปอยู่เลย อันนี้คือตั้งใจแหละ อยู่ในตัวเมืองแล้วก็มุ่งหน้าขึ้นเหนือไปก็ เพื่อนๆก็ดูบรรยากาศซ้ายขวาก่อนนะฮะ ก็จะร่มรื่นหน่อยๆ คือขับรถง่ายครับ รถไม่เยอะฮะ แล้วก็ พื้นที่เขียวขจีมากเลยล่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่บ้านหนองเหียงนะคะ แล้วก็ขวามือนี้เป็นที่ว่าการอำเภองาวเลยนะครับ ก็ถ้าผ่านนี้ไปก็จะเป็นหมู่บ้านปันใต้ละคะ แล้วก็หมู่บ้านปันเหนือ แล้วก็บ้านพร้าวนะครับ อยู่ในเขตอำเภองาวเหมือนกันครับ พื้นที่ก็จะเป็นสีเขียวร่มรื่นอย่างนี้นะ แล้วก็ ถ้าฝนตกอ่ะ ผมว่าเย็นสบายนะเนี่ย รถไม่ค่อยมีเลยครับ มีก็ไม่กี่คันอ่ะ เอาจริงๆขับแบบสบายมากเลย อันนี้ผมจะแซงรถนะคะ ก็เลยก็ต้องเบี่ยงออกมาหน่อยนึง ก็ใช้ความเร็วไม่เกินกฎหมายนะฮะ <laughs> ประมาณเนี้ย <laughs> ก็ขับเรื่อยๆครับ ขับได้เรื่อยๆเลยล่ะ ถนนอ่ะขับง่ายนะ ผมว่าขับง่ายมากเลยล่ะ ง่ายกว่าสายใต้นะครับ อันนี้ขึ้นทางเหนือแล้วครับ สุดนี้ก็เป็นพะเยา อันนี้เรากำลังผ่านหมู่บ้านปันใต้แล้วนะ แป๊บเดียวคือผ่านหนึ่งหมู่บ้านเลยล่ะ ก็ปันใต้ปันเหนือแล้วครับ ซ้ายมือนี่จะเป็นทุ่งหลวงนะฮะ ก็ เป็นหมู่บ้านปันใต้กับปันเหนือนี่แหละ เนี่ยฮะ เราผ่านเข้ามาในหมู่บ้านปันเหนือแล้วล่ะ อันนี้เรามุ่งหน้าไปหาเครปรถตู้เลยนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศที่ว่าพอไปถึงนะฮะ อันนี้เป็นหมู่บ้านปันเหนือแล้วครับ ดูบรรยากาศนะครับ ก็ท้ายบ้านละ แป๊บเดียวคือถึงท้ายบ้านเลย แล้วก็ถ้าเราผ่านหมู่บ้านปันเหนือก็จะเป็นหมู่บ้านพร้าวนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ทำนากันนะ ใกล้แล้วละใกล้แล้วละผมจะพาเพื่อนๆเลาะมาเรื่อยๆ ซ้ายมือที่เห็นแวบๆเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ผมยังไม่เคยลองชิมเลยล่ะ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาชิมนะฮะ อันนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วเลยผ่อนคันเร่งหน่อยนึง เป็นเซเว่นเปิดใหม่นะเลยเซเว่นไปหน่อยนึงอ่ะ ก็ใครที่แบบว่า เครปรถตู้เครปรถตู้นะฮะที่ชื่อคุ้นหูนี่นะ อร่อยนะอร่อยมากๆด้วยแล้วก็ ตอนนี้มาประจำการอยู่ที่นี่แล้วล่ะได้ข่าวว่ามา4 โมงถึงทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มนะครับ นี่อยู่ซ้ายมือเห็นไหมพิกัดเรา ก็จำขึ้นว่าอันเนี้ย เนี่ยครับปากทางเข้าอบต.ปงเตานะฮะแล้วก็ซ้ายมือจะเป็นเซเว่นอยู่ตรงยูเทิร์นนี่แหละเดี๋ยวเราไปหากันเลยนะเรามาถึงแล้วครับเรามาถึงละ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนซื้อกันนะครับ สวัสดีครับ
มา
หาคนเดียว มาคนเดียว
ลูกไปคนที่ไหน
ไปคนนั้นเป็นน้ำตื้น
อ๋อไปได้มีบ้านนะ
นั่นไงมาตั้งแต่มานั่นไงเก็บเจ้าเมื่อกี้เข้าแรงด้วย
แล้วปากลับไปอยู่ทำงานเนี่ยเนาะ
อยู่กรุงเทพครับ
เอาอะไรเดี๋ยวพี่เลี้ยง
นี่
จัดเลย
อันนี้ก็คุณพ่ออันนี้คุณพ่อ <laughs> สวัสดีครับ ก็ระยะทางประมาณ6 โลได้นะฮะ6 ถึง 7 โลได้ จากที่ไฟแดงเรามาเมื่อกี้นะครับ
มันใช่ไม่ดานะไม่ใช่นะ ขายอาสาเนาะ
ใช่ค่ะ
ขายอาสา
บ้าน
เออ อาสา อาสาตอนเนี้ย
อ่า
เออขึ้นอาหมดเลย
เดี๋ยวอันเดียวนะพี่พรเจ้าอันเดียวเนาะ
อาสา อาสา อามอ คุณพ่อจ๊ะพ่อจ๊ะปกี่คนกัน
อันนี้เป็นลูกค้าพ่อกับแม่นะฮะที่ แวะมา ใครที่มาทางนี้ก็แวะมาได้นะครับก็คือที่ตรงนี้มันจะอยู่ตรงเซเว่น ปากทางอบต.ปงเตานะฮะก็คือแบบว่า จับหมุดยังไงดีอะจับ GPS อะครับอำเภองาวจากอำเภองาวมาแค่6 กิโล จับมาว่า เซเว่นอบต.เซเว่นบ้านพร้าวเนาะ นี่แหละฮะ ก็จะมี ร้านขายของเยอะนะร้านขายของเยอะเสียงรถก็จะ เยอะหน่อยนะครับ แม่ก็จะมาอยู่ตรงนี้แม่จะมาที่นี่ประมาณ3 โมง 4 โมง 5 โมง 6 โมงทุ่ม 2 ทุ่ม ประมาณนี้ก็ ก็ถ้าหมดก่อนก็ไปก่อนเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้เริ่มต้นที่10 บาท
แล้วก็เอาหมูหยองหนึ่งค่ะ
พริกเผาไหม
ไม่เอา
หมูหยองกับนม
อ๋อ
นี่เลยอะ
แล้วก็ของหนูพริกเผาหมูหยองแล้วก็ใส่ไข่ เอาเป็นซอส มายองเนสกับนมข้นค่ะ
อืมมันยังเน้นแม่หมด
อ๋องั้นเอาเป็น อะไรดีอ่ะ
มะเขือเทศไหม ชอบไหม
เอานมข้นกับมะเขือเทศก็ได้จ้ะ
แล้วได้นะครับ นี่เลยนี่เลย เพราะ <laughs> อันนี้เป็นอย่างเจ้า
พริกเผาหมูหยองใส่ไข่ด้วย
อร่อยนะ ไม่แพงเว้ย ถ้าแวะมาพะเยานะครับ เราจะอยู่เส้นพะเยา ก็คือลำปางพะเยาถ้ามุ่งหน้าไปทางนี้ไปพะเยาครับ ส่วนไปทางนี้ไปลำปาง ก็จะอยู่ตรงที่ยูเทิร์น บ้านพร้าวห้วยอูน ปากทางนะครับ บ้านพร้าวห้วยอูนก็ถ้ามาจากฝั่งนู้นก็จะ เลยมาหน่อยนึง แต่คนละแวกนี้ก็น่าจะรู้แหละก็เพราะว่าอยู่อำเภองาวแล้วก็เป็นเคปรถตู้ สังเกตรถตู้คันสีขาวๆนี่นะฮะ ราคาไม่แพงครับ มีสแกน QR code แล้วก็ ไส้หลายไส้
มีเฟซด้วยนะคะ
มีเฟซด้วยครับ เป็น เคปรถตู้นะ เดี๋ยวนี้ผมสั่งไว้เผื่อ แม่ที่บ้านนะฮะแล้วก็น้องๆ ผมว่าเดี๋ยวน่าจะสั่งใหม่อีกรอบหนึ่ง เรามาดูแม่เลี้ยงเหมามาแล้วนะฮะเหมามากี่อันจ๊ะ
หลายอัน
1 2 3 4 5 6 7 8คุณลูกได้กินเปล่าคุณลูกก็ได้กินเปล่า ไปแล้วนะ
เดินทางปลอดภัยลูก
นี่ฮะ แล้วเราก็จะไปแล้ว ฮึบ
นะลูก ปี้บ๊ายบาย
<laughs>
ดีตะปีตะลาดูนะจ๊ะ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากเครปรถตู้ไปด้วยนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ต้นสำฉาเนี่ยฮะเซเว่นก็อยู่ตรงนั้น
โอ้ยเจ็บนม
ก็ใกล้ๆเองครับ ราคาถูกๆครับ เริ่มต้นที่ 10 บาท 15 บาท แล้วก็ใส่ไข่ก็
อามีเอ้ยอาติ
20 บาทเองครับผม
อาทิต้องกินนมแม่บ้างแล้วนะลูก
สวัสดีครับ
เจ็บมากเลยนะเนี่ยรู้ไหม
แม่นมตึง